สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุด งานนี้เจ็บจี๊ดอาจารย์ธรรมศาสตร์ปลุกมหาลัย กล้าวิจารณ์รัฐบาล แก้โควิดล้มเหลวอย่ากลัว ไม่ได้รับเศษกระดูก ด้านม็อบชวนคนทุกกลุ่มขับไล่ถอนตัวหนุนประยุทธ์ ถึงเวลาข้าราชการฮึดสู้แล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อดิศร จันทรสุข รองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ที่บริหารสถานการณ์ในช่วงโควิด -19 ล้มเหลว ความว่ามหาวิทยาลัยในฐานะสถาบันที่ให้ความรู้แก่สังคมต้องร่วมกันแสดงความกล้าหาญด้วยการออกมาวิจารณ์การทำงานที่ล้มเหลวของรัฐบาล และเรียกร้องความรับผิดชอบต่อประชาชนมากกว่านี้ได้แล้ว ที่ผ่านมาการนิ่งเฉยยอมรับนโยบายที่ไร้ประสิทธิภาพจากรัฐบาลได้สร้างความเดือดร้อนต่อชีวิตของนักศึกษา อาจารย์ เจ้าหน้าที่ และประชาคมเป็นจำนวนมากดังหลักฐานที่ปรากฏทั่วประเทศ เราต้องขูดเลือดขูดเนื้อตัวเองเพื่อหามาตรการช่วยเหลือเยียวยานักศึกษาของเรากันเอง พอรัฐบาลผลักภาระให้มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งจัดการเอาตัวรอดโดยไม่เหลียวแล แล้วเหตุใดเราจึงยังต้องนิ่งเฉยไม่ปริปากเพียงเพราะกลัวว่าจะไม่ได้เศษเนื้อจากกระดูกที่พวกเขาแทะเสร็จแล้วโยนมาให้ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเรียกร้องศักดิ์ศรีของการเป็นสถาบันอุดมศึกษาในการเป็นเสาหลักทางปัญญาแก่สังคม ไม่ใช่ปล่อยให้คนไร้ค่าไร้ความสามารถไร้จิตสำนึกมาชี้บอกเราว่าต้องทำอะไรหรือรับใช้ใคร อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับอำนาจอธรรมเพราะดวงไฟที่เราถือไว้ในมือหากรวมกันหลายดวงย่อมจะขับไล่ความมืดนั้นให้หมดไปได้โดยในขณะที่เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลได้มีการชุมนุมของกลุ่มไทยไม่ทน โดยสิบเอกณรงค์ชัย อินทรกวีหรือหมู่อาร์มได้กล่าวปราศัยในตอนหนึ่งว่างบประมาณ 272 ล้านบาทถูกใช้ในการสร้างบ้านพักของกองทัพเรือในสถานการณ์เช่นนี้ทำไมไม่นึกถึงประชาชนยอมโอนเงินส่วนนี้มาช่วยพี่น้องประชาชน อยากให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพหันมาสนใจประชาชน อาจมีการสั่งการและมีเงินทอนตามลำดับ เชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงจะมองออก ผมขอประกาศในฐานะตัวแทนข้าราชการชั้นผู้น้อย ผมได้ต่อสู้แล้วถึงเวลาแล้ว ที่พวกท่านจะลุกขึ้นมาสู้ ขอร้องอย่าให้มีการเข่นฆ่าประชาชนเหมือนในประวัติศาสตร์อีก หากท่านไม่เห็นหัวพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่สมควรใส่เครื่องแบบจากประชาชนอีก ขอให้มวลชนเราเข้มแข็งพอ ขอให้กำลังใจ ร่วมกันต่อสู้ ขับไล่รัฐบาลทรราชและองคาพยพ ขอสาบานต่อหน้าประชาชนว่า อดีตทหารคนนี้จะไม่มีทางทอดทิ้งประชาชน และจะอยู่เคียงข้างประชาชนต่อไป สิบเอกณรงค์ชัยกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น คนในประเทศจะอดตายกันหมดประเทศแล้ว นายกเรายังออกมาชู2นิ้วอยู่นะจ๊ะ รัฐบาลประยุทธ์ไม่มีความสามารถอะไรเลย นอกจากจัดซื้อจัดจ้างตามประสบการณ์ที่มี จึงล้มเหลวทุกด้านแม้กระทั่ง ปราบคนโกงและยาเสพติด ท่านคณาจารย์ที่เคารพต้องกล้าใช้ความรู้สั่งสอนด้วยครับ อย่าปล่อยให้คนโง่นำทาง เราจะตกเหวกันหมด คนที่เชียร์ลุงอยู่ถามจริงๆ ช่วยบอกผลงานลุงหน่อยนะ ห้ามเอาความรู้สึกหรืออ้างกลุ่มอำนาจเก่า หมายความว่าคนรับประโยชน์จากประยุทธ์เปรียบเป็นหมาหรือเปล่าครับ ไม่ร่วมแรงร่วมใจกันเอาชุดนี้ออกไปประเทศล่มสลายแน่ ตื่นเถอะชาวไทยก่อนจะตายห่า อดตายกันไปมากกว่านี้ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแล้วค่ะ เพราะมันมากเกินจะบรรยายแล้ว บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยว่ารัฐยุคนี้เอาควายมาเป็นนายก สิ้นหวัง บางมหาลัยก็ตามน้ำ อำนาจอยู่ที่ไหน เอียงไปฝั่งนั้น จุดยืนกับความถูกต้องไม่มีเลย เอาจริงกันสักทีเถิดครับ ประเทศเผด็จการแบบนี้สงสารประชาชน ตาสว่างกันทีเถอะครับ งานนี้ประยุทธ์มีหน้าหงาย ดาราดังซัดกลับประยุทธ์นะจ๊ะหาพ่อง โควิดวิกฤตหนัก ยังมีอารมณ์เล่นมุกตลกนะจ๊ะอยู่ ด้านชูวิทย์เหน็บแรงประยุทธ์ ชาวบ้านไม่ตกด้วย นายกชู2นิ้วหัวเราะลา แต่ชาวบ้านร้องไห้น้ำตาตก จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้ทำมือชู2นิ้วและหัวเราะ นักข่าวไปพร้อมกับนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หลังแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด-19 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2564 ที่ผ่านมา และใช้คำว่านะจ๊ะ ในระหว่างการแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน ซึ่งการกระทำดังกล่าวสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการแสดงท่าทางที่ไม่เหมาะสมของผู้นำประเทศ ทั้งที่ประเทศอยู่ในภาวะวิกฤต มีผู้ติดเชื้อโควิดจำนวนมาก และมีผู้เสียชีวิตจากโควิดวันละ 40-50 ราย ด้านคุณธนวัฒน์วงศ์ชัยหรือบอลนักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ออกมาวิจารณ์ถึงกรณีดังกล่าวว่า การที่บอกว่าชู2นิ้วคือ vaccination หรือการฉีดวัคซีนกับ victory หรือชัยชนะทำให้ประชาชนทั้งประเทศงงว่าชนะอะไรเพราะยอดติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเศรษฐกิจก็พัง ทางด้านของคุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนักแสดงชื่อดังที่มักแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นทางการเมืองอยู่เสมอก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเช่นกันโดยได้ระบุว่า ติดเชื้อทะลุ 4,000 ตายเกิน 50 ยังมีอารมณ์มาเล่นมุกตลกแล้วบอกวันนี้มีความสุขสามัญสำนึกของการเป็นผู้นำมันหายไปไหนลืมไปสามัญสำนึกของคน ยังไม่มีเลยนี่นา นะจ๊ะหาพ้องแฮชแท็กรัฐบาลเฮงซวยแฮชแท็กพนงรจตกม ซึ่งก่อนหน้านี้คุณเพชรกรุณพลก็ได้วิจารณ์รัฐบาลถึงการจัดหาวัคซีนโควิด -19 และการจัดการปัญหาในสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักเอาไว้ว่าเราไม่ใช่ประเทศยากจนเลยไม่เข้าร่วมโคแวคเราไม่ใช่ประเทศร่ำรวยเลยไม่วางมัดจำไฟเซอร์เพราะกลัวเสียเปล่าแต่เรามีเงินซื้อ ซิโนแวค ที่กันเชื้อตัวใหม่แทบไม่ได้แถมแพงกว่าไฟเซอร์ และยังเหลือเงินไปซื้อเครื่องบินรถหุ้มเกราะเพื่อให้เพื่อนบ้านเกรงใจอาวุธมันหอมหวานกว่าวัคซีนอ่ะเนอะ โดยนอกจากนี้ด้านชูวิทย์ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กไว้ว่านายกชูสองนิ้วหัวเราะร่วนแต่ชาวบ้านร้องไห้น้ำตาตก อย่าหาว่าผมไปจับผิดท่านแต่นั่งดูท่านนายกแถลงข่าวจนจบแล้วไม่สบายใจเพราะมันใช่เวลาที่ท่านจะมาอารมณ์ดี คำขันชูสองนิ้วหัวเราะร่วนไหมในช่วงเวลาที่ยากลำบากประชาชนเฝ้ารอทิศทางที่ชัดเจนจากนายกแต่ท่านผู้บุญหนักศักดิ์ใหญ่กลับยังจ๊ะจ๋าหัวเราะเอิ๊กอาร์กแซวกันดูสนุกสนานระหว่างแถลงข่าวกับสื่อมวลชนประชาชนที่ดูอยู่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนอารมณ์มันจุกอกเพราะตรงกันข้ามกับความรู้สึกของชาวบ้านประชาชนที่สิ้นหวังกับอนาคตในภาวะการเช่นนี้ ในฐานะผู้นำประเทศต้องเข้าใจสังคมที่ไม่ได้ต้องการเห็นใครเอาเรื่องโควิดมาพูดขำๆเหมือนอย่างที่ท่านทำท่านต้องแสดงความรู้สึกร่วมทุกข์กับชาวบ้านเช่นเดียวกับผู้นำทั่วโลกเมื่อแถลงข่าวเรื่องโควิดในภาวะวิกฤตอย่างนี้ ไม่ใช่สักแต่พูดให้ผ่านๆพ้นๆไปทั้งที่สถานการณ์ของไทยเข้าขั้นตรีทูตไม่ว่ารอวัคซีนรอเตียงการค้าการขายปากท้องสารพัดปัญหาที่เกินกว่านายกคนเดียวจะแก้ได้หมดแบบวันแมนโชว์ ผู้นำที่แน่วแน่ไม่จำเป็นต้องเอาหมอมายืนเคียงข้างเพื่อสร้างความมั่นใจ หรือว่าท่านทำให้ใครเชื่อใจไม่ได้ จึงต้องใช้หมอมาเป็นตัวช่วยบอกบท ที่สำคัญท่านหยุดหัวเราะร่อและชูสองนิ้วเถอะ ประชาชนเขาไม่ได้ตลกขบขันเรื่องโควิดกับท่านเลยนะครับ ขณะนี้คนตายเฉลี่ย 30-40 คนต่อวัน ผู้ป่วยใหม่นอนรอเตียงอย่างสิ้นหวัง บางที่ผัวเมียติดเชื้อพร้อมกัน เลื่อนไปเลื่อนมาไม่มีใครมารับ จนเมียตายคาบ้าน ผัวก็ยังต้องนอนรอรถมารับไปรักษาด้วยหัวใจที่แตกสลาย โรงพยาบาลบางที่ก็ไม่รับตรวจเชื้อ เพราะหากเจอต้องรับรักษาแต่เตียงไม่พอ เลยต้องปล่อยเกาะเพื่อนร่วมชาติ ยอดรวมผู้ป่วยติดเชื้อก็ปาเข้าไป 240,000 คน เสียชีวิตแล้ว 1,870 คน เฉพาะเดือนนี้ 839 คนที่ต้องตาย อย่างนี้ยังคิดว่ามันตลกอยู่ไหมครับท่าน ครอบครัวที่ต้องสูญเสีย ไม่มีอารมณ์มาดูเกมโชว์หรือตลกตู่ชวนชื่นหรอกครับ จะล็อกหรือไม่ล็อกก็สุดแล้วแต่ท่านเถอะ แต่ดันออกมาประกาศว่าจะปิดแคมป์คนงานวันนี้ แล้วรายละเอียดค่อยมาบอกวันจันทร์ พุทโธ เย็นวันศุกร์แคมป์คนงานก็โล่งแล้ว เขาเพ่นหนีกลับบ้านกันหมด อาทิตย์ก่อนเพิ่งบอก เปิดประเทศภายใน 120 วัน ถึงขนาดมั่นใจ จะเปิดประเทศแต่แล้วจู่ๆมาอาทิตย์นี้บอก ปิดแคมป์คนงาน กรุงเทพปริมณฑลและ 4 จังหวัดภาคใต้ เพราะท่าทางจะเอาไม่อยู่ เอาไงดีครับ จะให้หัวเราะหรือร้องไห้ดี หรือต้องร้องไห้ไปหัวเราะไปเหมือนคนบ้า โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ก็คนมันไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีความเป็นผู้นำ และไม่รู้อะไรหรอก ว่าอะไรควรไม่ควร แก่จะตายอยู่แล้ว จะไปหวังอะไรกับมันล่ะครับ 7 ปีมาแล้วก็เห็นมันเป็นแบบนี้มาตลอดนี่ ครั้งที่เจ็บปวดแบบนี้ก็ตอนจ่าครั่ง มันก็ไปชู2นิ้ว ยิ้มแบบนี้แหละ เหมือนมันมีความสุขที่เห็นประชาชนตาย ทั้งผู้นำทั้งลิ่วล้อที่ล้อมรอบเลยค่ะ สนุกสนานอะไรกันจนระงับไม่อยู่คะ รอขึ้นรถหรือกลับบ้านก่อนไม่ไหวหรือคะ ผู้นำห่วย ผู้ตามก็ห่วย ปัญญาอ่อนเห็นแล้วอนาจใจที่ประเทศไทยมีผู้นำประเทศเช่นนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม